ทำไมสวนใหญ่ไม่รดน้ำทั้งสวนด้วยสายยาง เชื่อได้ไหมคะ กับคำกล่าวที่ว่า การใช้มินิสปริงเกอร์ขนาดเล็กรดน้ำไม้ผล จะประหยัดน้ำประหยัดเงินกว่าการใช้สายยางมาก มาดูการวิเคราะห์อย่างมีหลักการ ด้วยข้อมูลที่ เอ ไอ ค้นคว้า และสรุปให้ง่ายต่อการเข้าใจกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจว่ามินิสปริงเกอร์คืออะไรกันก่อนนะคะ มินิสปริงเกอร์เป็นหัวพ่นน้ำขนาดเล็กที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรดน้ำไม้ผล หรือหลุมปลูกต้นไม้ โดยต่อเข้ากับท่อ พี อี ซึ่งเป็นท่อโพลีเอทิลีนสีดำค่ะ เมื่อเปิดน้ำมินิสปริงเกอร์จะพ่นน้ำกระจายเป็นวงกลมรอบๆโคนต้น มีรัศมีประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ข้อดีที่สำคัญคือมินิสปริงเกอร์สามารถควบคุมปริมาณน้ำได้แม่นยำมาก ไม่เหมือนการรดด้วยสายยางที่อาจมีน้ำฉีดพลาด หรือไหลเกินความจำเป็นค่ะ น้ำจะกระจายอย่างเท่าๆกัน ครอบคลุมบริเวณโคนต้นทั้งหมดทำให้รากได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีจุดที่แห้งหรือเปียกเกินไปค่ะ มาดูวิธีการใช้กันค่ะ ให้เลือกมินิสปริงเกอร์ที่มีอัตราการไหลประมาณ สามสิบถึงหกสิบ ลิตรต่อชั่วโมงค่ะ ถามผู้เชี่ยวชาญใกล้บ้านหรือร้านที่ท่านไปซื้ออุปกรณ์ แล้วติดตั้ง หนึ่ง หัวต่อ หนึ่ง ต้นไม้ผล เช่น มะม่วง ฝรั่ง หรือลำไย แล้วต่อเข้ากับท่อ พี อี ขนาด สิบหกถึงยี่สิบ มิลลิเมตร หรือเหมาะกับแรงดันน้ำของสวน จำไว้ว่าต้องรู้แรงดันน้ำของตัวเราก่อน คนอื่นไม่รู้ หัวใจข้อหนึ่งคืออยู่ตรงนี้ค่ะ การใช้งานก็ง่ายมากค่ะ เพียงแค่เปิดน้ำทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อครั้ง ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้และสภาพดินค่ะ จากการศึกษาพบว่าระบบนี้ประหยัดน้ำได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการรดด้วยสายยางทั่วไปค่ะ นี่เป็นตัวเลขที่มากมาย โดยเฉพาะในช่วงที่น้ำขาดแคลนค่ะ หรือพื้นที่น้ำน้อย มาดูข้อควรระวังกันบ้างนะคะ ข้อแรกคือ ระบบมินิสปริงเกอร์ต้องการแรงดันน้ำที่เพียงพอประมาณ หนึ่งถึงสอง บาร์ค่ะ ถ้าแรงดันน้ำอ่อนเกินไป น้ำจะไม่พ่นกระจายได้ดี ดังนั้นอาจต้องติดตั้งปั๊มน้ำเสริมถ้าแรงดันน้ำไม่เพียงพอค่ะ ประการที่ สอง คือ หัวพ่นมินิสปริงเกอร์อาจอุดตันได้ง่ายจากตะกอนหรือสิ่งสกปรกในน้ำ ดังนั้นต้องติดตั้งกรองน้ำที่ทางเข้าของระบบ และต้องทำความสะอาดกรองเป็นประจำค่ะ อีกข้อหนึ่งคือ ท่อ พี อี ถ้าถูกแดดจัดเป็นเวลานาน อาจแตกร้าวได้ ดังนั้นควรฝังท่อลงในดิน หรือคลุมด้วยฟางเพื่อป้องกันแสงแดดโดยตรงค่ะ สำหรับต้นไม้ที่ใหญ่มากอาจต้องใช้สองหัวต่อหนึ่งต้น เพื่อครอบคลุมบริเวณรากทั้งหมดค่ะ และสุดท้าย แม้ว่าระบบนี้จะคุ้มค่าในระยะยาว แต่ต้นทุนในการติดตั้งครั้งแรกจะสูงกว่าการใช้สายยางธรรมดาค่ะ ดังนั้นต้องพิจารณาว่าคุ้มค่ากับจำนวนต้นไม้ที่มีหรือไม่ค่ะ แล้วเชื่อถือได้แค่ไหนล่ะ วิธีนี้ได้คะแนนความน่าเชื่อถือเต็ม ห้า ดาวเลยค่ะ เพราะนี่คือระบบมาตรฐานในเกษตรใหม่ที่ใช้กันทั่วโลกค่ะ ระบบมินิสปริงเกอร์ประหยัดน้ำได้จริงถึง สามสิบ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับการรดด้วยสายยางทั่วไปค่ะ เกษตรกรที่เปลี่ยนมาใช้ระบบนี้ รายงานว่านอกจากประหยัดน้ำแล้ว ยังลดแรงงานในการรดน้ำได้มาก เพราะไม่ต้องยืนถือสายยางรดแต่ละต้น เพียงแค่เปิดก๊อกน้ำหลักทิ้งไว้ มินิสปริงเกอร์ทุกหัวก็จะทำงานพร้อมกันค่ะ และที่สำคัญคือ ไม้ผลที่ได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอ จะเจริญเติบโตได้ดีกว่า ให้ผลผลิตมากขึ้น และมีคุณภาพดีขึ้นด้วยค่ะ แม้ว่าต้นทุนในการติดตั้งครั้งแรกจะค่อนข้างสูง แต่ถ้าคิดในระยะยาว การประหยัดน้ำ ประหยัดแรงงาน และผลผลิตที่เพิ่มขึ้น จะทำให้ระบบนี้คุ้มค่ามากค่ะ โดยเฉพาะในยุคที่น้ำเป็นทรัพยากรที่มีค่า และหายากขึ้นเรื่อยๆ การลงทุนในระบบรดน้ำที่มีประสิทธิภาพ จึงเป็นสิ่งที่คุ้มค่า และจำเป็นสำหรับเกษตรกรยุคใหม่ค่ะ
สาว เอ ไอ ให้ข้อมูล
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง Rai5Dao ด้วยนะคะ